วันนี้นะคะเบอร์รี่เนี่ยได้รับตัวสินค้ามาถ่ายภาพนะคะเป็นการถ่ายภาพสินค้านะคะก็ถ่ายภาพเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ insert ภาพแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็จะนัดถ่ายกับลูกค้าค่ะแต่ประเด็นอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นนะคะวันนี้สินค้าที่เรานำมารีวิวนะคะอยากจะบอกก่อนเลยว่ามันเป็นอาหารที่เบอร์รี่ชอบมากนะคือหมูทอดนะคะเชื่อว่าหลายคนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ชื่นชอบการทานหมูทอดด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ที่เบอร์รี่จะนำเสนอแล้วก็รีวิวนั่นก็คือหมูทอดแดดเดียวค่ะจากแบรนด์ลุงตั๊กนั่นเองนะคะสโลแกนคือเป๊ะมากแม่สโลแกนคืออร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ว่ะ คือตอนนี้คือคิดอยู่ว่าถ้าฉันซื้อล็อตนี้ไปแล้วอะล็อตหน้ารสชาติจะยังเหมือนเดิมไหมนะคะเพราะว่าถ่ายเสร็จแล้วเนาะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรขออนุญาตชิม ทุกคนดูดิคือตรงเนี้ยรสชาติของเนื้อหมูคือมันดีมากมันไม่เหนียวแล้วก็ไม่แข็งเกินไปแล้วรสชาติถามว่ามันเค็มไหมไม่เค็มค่ะหวานไหมไม่หวานค่ะรสชาติอยู่กลางๆพอดิบพอดีค่ะใครที่ไม่ชอบทานเครื่องเทศทานได้ค่ะเพราะว่ากลิ่นไม่ได้แรงมากแต่ยังได้กลิ่นอยู่นะคะสำหรับใครที่บอกว่าชอบเครื่องเทศจัดๆเนี่ยอาจจะรู้สึกมันอ่อนไปนิดนึงแต่ว่าถ้าทานไปแล้วเนี่ยรีบบอกก่อนเลยว่าอร่อยนะคะตอนนี้คือรสชาติตอนนี้คืออยากได้เลยรู้ไหมอยากได้ข้าวสวยสำหรับคลิปนี้รีวิวนี้นะคะสำหรับหมูทอดแดดเดียวเนี่ยรี่ให้คะแนนนะคะให้9เต็ม10เลย ทำไมหักไปคะแนนหนึ่งหรอ ให้9เต็ม10เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเบอร์รี่เนี่ยเป็นคนทำกับข้าวเก่งอร่อยไม่มีใครเกินต้านเบอร์รี่ได้ต่อให้ดีกว่านี้เบอร์รี่ก็ให้แค่9 ไม่ให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะสำหรับนะคะหมูทอดแดดเดียวลุงตั๊กเนี่ยควรจะมีติดตู้เย็นไว้นะคะใครที่บอกว่าอยากสั่งซื้อก็ฝากด้วยแล้วกันเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ให้ได้ด้านล่างคอมเมนต์ค่ะเอาล่ะใครอยากให้เบอร์รี่รีวิวอะไรครั้งต่อไปเนี่ยก็สามารถส่งมาให้เบอร์รี่ได้นะคะหรือว่าเบอร์รี่ไปรีวิวที่ไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแวะไปรีวิวให้นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย